พลาดไม่ได้กับรถในฝันของหลาย ๆ คนเลย วันนี้นะคะกีตาร์จะพามาดูเจ้าคันนี้ค่ะ กับ Nissan Fairlady สามเจ็ดศูนย์ Z เดี๋ยวจะพามาดูว่าคันนี้มันดียังไงนะคะ เริ่มที่ราคาก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ Fairlady หรือตามหาเจ้าคันนี้อยู่สีขาวสวย ๆ แบบนี้ ราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท แต่ถ้าใครชมกีตาร์อยู่วันนี้ เอาไปเลยค่ะสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท อะไรยังไง พามาดูเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยทุกคน ตรงนี้เป็นโลโก้นิสสันมาเลยนะคะ เห็นป่ะ ตรงนี้เป็น Kevlar ทุกคน แล้วก็ชุดแต่งรอบคันจ้า สีขาวมุกแบบนี้ ไฟหน้าทุกคน ไฟหน้าแบบเดิมๆของเขาเลยเป็นเอกลักษณ์ของ Fairlady อยู่แล้ว ถัดมาด้านข้างล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะคะ ล้อหน้าเนี่ยจะเล็กกว่าข้างหลังนิดนึงก็จะเป็น สองสี่ห้า ด้านหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า เนาะแต่บอกก่อนนะว่าคันนี้ขับออกถนนได้ไม่โดนจับนะจ๊ะ ถัดมาด้านข้างนี่โลโก้ Z แบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Fairlady เขา มาที่ด้านหลังสปอยเลอร์นะ ขาวตัดดำชอบมาก ไฟเบรกตรงนี้ ให้ดูท่อด้านหลังทุกคนค่ะ ท่อสวยมากนี่ท่อ เอช เอ็น เค ฟูทั้งเส้นแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าสัมผัสแรกคืออะไรรู้ป่ะเบาะ Alcantara คอนโซล Alcantara ตัวเบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวาสองข้าง มาที่พวงมาลัยด้านหน้าโลโก้ Z สวยๆ เด่นๆ ตรงนี้multifunction ทุกอย่างสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ มี Paddle Shift ขับสนุก แต่บอกก่อนนะเจ้าคันนี้เครื่อง วี หก นะ สามจุดเจ็ด เอ็น เอ นะคะ เดิมๆนะไม่ได้แต่งอะไรมา ส่วนตัวจอ เจ วี ซี ตัวนี้เป็น touch screen นะ เกียร์เป็นออโต้ขับง่ายมาก ครอบ Kevlar มาให้แบบนี้ ตัวเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นเข็มเนาะ แล้วคืออย่างที่บอกราคามันน่ารักจริง ต้องมาลองขับเองนะคะ ถึงจะรู้โหดูข้างนอกแล้วดูข้างในแล้ว ปกตินะที่กู๊ดคาร์รถซิ่งอ่ะเขาขายอยู่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท แต่ถ้าใครที่ชมกีตาร์อยู่วันนี้เอาไปเลยค่ะสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท กับเจ้าคันนี้ Nissan สามเจ็ดศูนย์ Z Fairlady รถในฝันของใครหลายคน